นี่เพื่อนหนูเขาฝากมาให้ชื่อพี่ยอด พี่ยอดเขาฝากมาให้ค่ะขอบคุณพี่ยอดมากครับ เออ เก่งนะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดอาการล่าสุดของคุณยายมารศรีอิศรางกูรณอยุธยานะคะหลังจากที่มีการแอดมิดเข้าโรงพยาบาลค่ะพบว่ามีแผลติดเชื้อแล้วก็มีภาวะน้ำท่วมปอดทำให้แฟนๆที่ได้ทราบข่าวนะคะก็พากันส่งกำลังใจอย่างล้นหลามจริงๆค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้ค่ะโอ้โหหลายๆคนก็อาจจะเห็นหน้าค่าตาคุณยายเนี่ยมาโอ้โหนานพอสมควรเพราะว่าอยู่ในวงการบันเทิงแล้วก็รับบทเป็นนักแสดงอาวุโสอะไรต่างๆนานามากมายนะคะแล้วแน่นอนค่ะว่าก่อนหน้านี้ทางด้านของคุณอ้อยจิรวดีอิศรางกูรณอยุธยาค่ะลูกสาวของคุณยายมารศรีเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะคะบอกว่าทางด้านของคุณแม่หรือว่าคุณยายเนี่ยแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลเนื่องจากว่ามีอาการแผลติดเชื้อ ประกอบกับมีภาวะน้ำท่วมปอดค่ะทีนี้ค่ะทางด้านคุณอ้อยนะคะก็มีการอัปเดตอาการล่าสุดของคุณยายมารศรีผ่านทางโซเชียลนะคะในคลิปเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าคุณยายเองก็ดูดีขึ้นแล้วสดใสขึ้นแล้วนะคะแล้วก็คุณหมอบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วก็เหมือนอาการเนี่ยดีขึ้นตามลำดับส่วนจะออกจากโรงพยาบาลได้เมื่อไหร่เนี่ยคุณหมอก็แจ้งว่าต้องรอแผลหายดีก่อนค่ะทางนี้นะคะแฟนๆก็ต้องยอมรับนะคะว่าอดเป็นห่วงไม่ได้จริงๆหลายคนก็คอยติดตามคอยดูอาการคอยแบบว่าคือคุณยายเขาก็จะมีการแบบเหมือนอัปเดตเรื่องราวต่างๆในโลกโซเชียลให้เราได้เห็นนะคะแล้วก็เป็นภาพที่ค่อนข้างจะน่ารักมากเลยหลายคนเข้ามาส่งกำลังใจให้กับคุณยายมารศรีหายป่วยไวๆโหเรียกได้ว่าเต็มโซเชียลไปหมดค่ะแล้วยังมีอีกหลายคนนะคะที่ต้องบอกว่าชื่นชมในการดูแลคุณแม่ก็คือเหมือนว่าชื่นชมคุณอ้อยจิรวดีนะคะแบบว่าเหมือนหลายคนพยายามที่จะนำไปเป็นแบบอย่างนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะต้องบอกว่าสำหรับคุณยายมารศรีอิศรางกูรณอยุธยานะคะเกิดวันที่สองพฤศจิกายนสองพันสี่ร้อยหกสิบสามปัจจุบันเนี่ยก็อายุสักหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าปีอะไรประมาณนี้แล้วค่ะแล้วแน่นอนค่ะว่าท่านเองก็เป็นนักแสดงหญิงอาวุโสรวมถึงเป็นนักพากย์ภาพยนตร์อาวุโสชาวไทยที่มีอายุยืนยาวที่สุดเลยจนได้รับสมญานามนะคะว่าเป็นศิลปินห้าแผ่นดิน คุณยายมารศรีค่ะคืออยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยอย่างที่บอกนะคะพากย์เสียงก็ได้การแสดงก็เลิศนะคะเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นนักแสดงตลกจำอวดค่ะตอนนั้นเนี่ยคุณยายมารศรีอายุได้แค่สิบเก้าปีเท่านั้นนะคะแล้วพอเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยตอนนั้นน่ะหลายคนรู้จักในนามของรุจิรามารศรี ซึ่งเป็นคู่นักพากย์ที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่นิยมของผู้ชมภาพยนตร์มาอย่างยาวนานร่วมๆครึ่งศตวรรษค่ะก่อนจะผันตัวเป็นนักแสดงในภาพยนตร์แล้วก็เหมือนมีการมาแสดงละครโทรทัศน์ในเวลาต่อมานะคะเหมือนว่าแสดงก็อยู่ตั้งแต่อายุสิบเก้าเนาะก็อยู่ในวงการบันเทิงมาจนถึง เออตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง จนกระทั่งถึงสักประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นานนะคะรวมๆระยะเวลาในการทำงานอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยเจ็ดสิบสามปีโอ้โหเรียกได้ว่าคร่ำวอดอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานนะคะแถมไม่พอค่ะคุณยายมารศรีเนี่ยได้รับคัดเลือกให้เป็นศิลปินแห่งชาติในสาขาศิลปะการแสดงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติที่อายุมากที่สุด สำหรับละครเวทีค่ะที่สร้างชื่อให้กับคุณยายมารศรีมากที่สุดเนี่ยเป็นละครเวทีเรื่องวนิดาในปี สองสี่แปดหก จากบทประพันธ์ของคุณวันสิรินะคะโดยตอนนั้นเนี่ยเป็นนักแสดงหญิงคนแรกที่รับบทเป็นวนิดาค่ะแล้วก็มีเหมือนว่าแสดงละครมาเรื่อยๆนะคะเป็นละครเวทีบ้างนู่นนั่นนี่บ้างกระทั่งพอ มันถึงจุดอิ่มตัวคุณผู้ชมค่ะวันหนึ่งเนี่ยความนิยมก็เริ่มลดลงนะคะก็เลยผันตัวจากนักแสดงละครเวทีเนี่ยมาเป็นนักแสดงในภาพยนตร์แล้วก็ละครโทรทัศน์นะคะทีนี้ค่ะพอเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงเริ่มแสดงละครโทรทัศน์ต่างๆนานาก็มีการเป็นนักแสดงนำเป็นทั้งนางเอกเป็นทั้งนางร้ายเป็นทั้งนักแสดงสมทบคือแสดงมาหมดแล้วนะคะได้รับรางวัลต่างๆมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำในสาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องโอตีนะคะในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า รางวัลศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์แล้วก็ละครนักแสดงนักพากย์ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รางวัลโทรทัศน์ทองคำสาขารางวัลเกียรติยศคนทีวีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก่อนที่จะมีการหยุดพักการแสดงไปในช่วงสักประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนื่องด้วยอายุที่มากขึ้นแล้วก็สุขภาพณตอนนั้นนะคะรวมระยะเวลาอย่างที่บอกค่ะอยู่ในวงการทั้งสิ้นเนี่ยเจ็ดสิบสามปีซึ่งทางด้านชีวิตครอบครัวเนี่ยก็เหมือนว่ามีการสมรสกับหม่อมหลวงรุจิราอิศรางกูรนะคะมีบุตรธิดาสามคนค่ะซึ่งตอนนี้คุณอ้อยเองก็มีการดูแลอย่างต่อเนื่องนะคะหลายๆคนที่ได้ทราบข่าวเนี่ยก็พากันส่งกำลังใจให้กับคุณยายจำนวนมากจริงๆค่ะ
ใสหน้าแม่สวยวันนี้แล้วไหมคะหน้าสวย
คุณอายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้เหรอคะหกสิบแปด
อ๋อ
โอ้
น่าเชื่อเลย
ทำไมอะคะ
หกสิบแปดเลยหล่อเนี่ย
โอ้โหหล่อขนาดนี้เลยเหรอแล้วทำไมหาแฟนไม่ได้ล่ะเนี่ย
ยังมีแฟนเหรอ
หล่อแล้วต้องหา หาหาแฟนไม่ได้เลยเนี่ย
อยู่ได้ยังไง
นะ
อ๋อหล่ออย่างนี้ไม่มีความมาติด
ไม่มีใครชอบหนูเลยอะทำไงดีหาแฟนไม่ได้เลยเนี่ย ค่ะ
ไม่ถึงนกหรอก
อืม
นกคู่
จีบใคร นะคะ
ต้องถูกนกคู่กันใช่ไหม
ค่ะต้องเป็นเนื้อคู่นะถึงจะได้เจอ
ถึงจะเจอกัน
หาเนื้อคู่ยากหามาสิบกว่าปีแล้ว
แล้ว เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เท่าไหร่อายุ
ก็หกสิบแปดไงยังไม่มีเนื้อคู่เลย
ตั้งแต่ยัง
หกสิบแปด
ฮะ
หกสิบแปด
ตั้งหกแปดแปด
ค่ะ
ยังไม่มีเมีย
ไม่มีเล
อ๋อ
ย ทำยังไงดี
มันดีนะ ไม่มีคู่ใจตองแกงนี่บ่อย
เนอะ
ไม่มีความสุข
อืมหนูก็มี
ต้องหนุ่มมาสองสาวสาวด้วยกัน
ไม่ต้องมีหรอกเนื้อคู่อยู่กับแม่ดีที่สุดอยู่กับแม่ดีกว่าไหมคะ
อ๋อ อ๋ออยู่กับแม่เหรออืม
เออดีกว่าเนอะไม่ต้องไปสนใจใครเนอะ
อืม
อยู่กับแม่กับลูกนี่แหละไม่ต้องไปมีแฟนเนอะ
ถ้า ถ้าอยู่กับแม่ได้ก็ดี
ดีที่สุดแล้วนะคะ
แม่ว่าไม่มีแม่ก็อยู่กับ
อืมไม่ต้องมี
เมียก็อยู่กับแม่
เนอะอยู่กับแม่ดีที่สุดนะคะ
ยามแม่เอาเมียก็ไม่อยู่ก็หน่อยไม่
โอ้ไม่ต้องไปมีแล้ว นะอยู่กับแม่ดีที่สุดชอบไหมคะ
อ่า
ไม่ต้องไปมีใครนะ
อ่า
อยู่กับแม่หนูเนี่ยดีที่สุดเลยโอ้ยดีที่สุด
ขอบใจแล้วขอบใจ
นะจ๊ะ นะ
อ่า
อืม แม่ต้องแข็งแรงนะคะ
อ่า อืม
อืมเพราะมีหนูดูแลอยู่
ขอให้แรงแรงนะ
ค่ะหนูดูแลแม่ให้ดีที่สุดแม่ก็ต้องแข็งแรงที่สุด นะต้องสู้นะคะเข้าใจไหม
อืม อืม
อ่าเก่งมาก
อ่าหนูเป็นกำลังใจช่วย
ๆจ้ะหนูอ๋อหนูเป็นกำลังใจให้แม่สิจ๊ะ
อืม
อืม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณสิจ๊ะรักที่สุดนะคะรักที่สุดนะ
ไม่มีใครมาหายาย
หืม
ก็มีแต่หนูนะ
ก็มีหนูมีพอตตี้มีพีท นะบ้านเราก็มากันหมดนั่นแหละแต่บางคนเขาไม่ได้มาเพราะว่าช่วงนี้โควิดมันระบาดก็ต้องระวัง
อืม อืม
หนูตรวจแล้วตรวจทุกอย่างไม่เป็นอะไรมาได้
อืม
ค่ะหนูก็ต้องระวังไปเจอใครตอนนี้หนูก็ต้องระวังใช่ไหมคะ
อืม
อืม
อาชีพคนละอย่าง
ใช่อาชีพเราคนละอย่างกับเขาอะเนอะ
อืม แล้วยังมีเมียยัง
ต้องทานเยอะๆค่ะ
มีเมียยัง
มีเมียหรือยังอ๋อตายคุณพระช่วยจะมีเมียที่ไหนได้นะคะคุณแม่ค่ะ หนูบอกว่าหนูอยู่กับแม่ดีที่สุดนะคะ
ไม่ยอมมีเลย
ไม่อยากมีใครแล้วตอนนี้อยู่กับแม่
อืมน่ารักจัง
อืม
เมียอยู่กับแม่
นะ
เมียน่ารักก็อยู่เมีย
นั่นไม่ต้องอยู่กับใครหรอกอยู่กับแม่ดีที่สุดนะคะ
อืม
อืมอยู่กับแม่ดีที่สุดเห็นไหมดีที่สุดเลยค่ะ
ขอให้เจริญเจริญขอมั่งมีสีสุขอย่าเจ็บอย่าไข้นะ
อืม
อืม
อย่าเจ็บอย่าไข้ให้มีงาน นะให้มีเงินนะให้มีงานมีรายได้ดีๆดีไหมคะ
อืม อ่า อ่า
เออจะได้มาเลี้ยงแม่ให้ดีที่สุดเล
อื
ย
ม
สาธุสิสาธุสาธุ
อืม อื
สาธุ
ม เพียง
เพียงว่า
หมดต้องหมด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 ไปอ๋อ ไปหมด
เออสิ่งที่ไม่ดีออกไปให้พ้นเลยนะ
แข็งแรง
เออต้องมีแต่สิ่งดีๆเห็นไหมวันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสิ่งที่ไม่ดีหมดไปให้พ้นแล้วต่อไปนี้มีแต่สิ่งดีๆแล้วนะ อืม เห็น เห็นรอยแม่รอยยิ้มแม่หนูก็ดีใจแล้ว
เป็นคนหนุ่มที่มีน้ำใจ
อืมเป็นหนุ่มที่มีน้ำใจดีอ๋อ โอเคโอเค จ้ะ นะ อืม น่ารัก หนูล้างมือแล้วนี่อืมกัดค่ะกัดกัด อืม เปรี้ยวเหรอคะ
เออ
อืมจะได้ตื่น <laughs> อืม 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 อร่อยไหมล่ะทานเปรี้ยวๆบ้างนะคะ
เรา ไม่อะไรนะ ตื่นมาไม่ขี้เกียจลุก
มันขี้เกียจนะคะ <laughs>
นอนสบาย
อืมอากาศมันดีไงคะอืม
อ่ะเอามาลุกไม่ไหวด้วย
นะคะ อืม
ปวดน้อย เออเอาละ
อืม ไหนดูที่ดีขึ้นแล้วนะสีดีขึ้นแล้วค่ะ นะ
ยังไม่ได้แกะแล้วเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ให้หมอทำแผลก่อนเดี๋ยวก็แกะนะคะ นะ
อืม
อืม อย่าไปจับมันค่ะเดี๋ยวอักเสบห้ามจับรู้ไหมคะ
เจ้าเจ้าเนี่ย เจ็บมันอ่ะ
อืม อืม
ยกขาก็ยกไม่ขึ้น
ก็ไม่เป็นไร อ่ะ กัดกัดกัดนะคะกัดกัดอืม เออเปรี้ยวจริงๆเลย เอ้ย
เยี่ยมเค็ม
เอออย่างเค็มอะไรอ่ะหนูล้างมือแล้วนะอืม
เปรี้ยวเค็ม
อืม อ่าเคี้ยวเยอะๆเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ อืม
จะดับเบื่อ
จะหลับอีกแล้วไม่เป็นไรเคี้ยวให้ดีอ๋อยังไม่หมดปากเลยให้หมดปากก่อน ง่วงก็นอนพักผ่อนเยอะๆจะได้กลับบ้านเร็วๆจะได้มีกำลัง
อืม
อืม
เราไม่อยากตื่น
นะคะก็นอนให้มันสบายๆนะ อืมเดี๋ยวพี่พีทมาเดี๋ยวพอตตี้มา
คนขี้เกียจ
พี่เกียจอืม อืม
รู้กันแล้วคนขี้เกียจ
อืม
ไม่ช่วยได้
อ่ะ อืม
ขอบคุณด้วย
พอแล้วเหรอคะโอเคชิ้นหน่อยๆนะคะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ